สวัสดีค่ะ การแข่งขันกีฬาฮาเฮล่ารักสุดขอบฟ้า For Fan For Fun เวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชญานำลูกทีมสนุกกันเต็มที่ คู่นี้ไม่มียอมกันง่ายๆหรอกค่ะ
เส้นทางบันเทิงวันนี้มีภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาฮาเฮล่ารักสุดขอบฟ้า for fan for fun มาให้ชมค่ะ ช่อง เจ็ดสีเอาใจแฟนละครที่ร่วมสนุกกับแอปพลิเคชันดู เจ็ด เอช ดี และส่วนหนึ่งจากค่ายมุมใหม่ คัดเลือกให้มาร่วมเล่นเกมกับนักแสดงอย่างใกล้ชิด ทุกคนที่มาเป็นแฟนตัวจริงเพราะดูทุกฉากทุกตอนเลยค่ะ มินพีชยาหัวหน้าทีมสีส้มมาแล้วค่ะ ตามมาด้วยสองหนุ่มลูกทีม หลุยเฮสดาซันและเออรุชา เวียสุกลวัฒน์หัวหน้าทีมสีเขียวก็ใช่ย่อย มีลูกทีมหนุ่มและสาว ทัพทีมอัญริน หมูภูสนะและแพรวาแพรอิสราค่ะ เริ่มเกมแล้วนักแสดงเต็มที่พร้อมมากๆ เกมลูกบอลมหาสนุกผลัดกันรับผลัดกันโยน เกมเรือบกอาศัยความสามัคคีล้วนๆค่ะ วิ่งเจ็ดขาสีส้มนำมาก่อนแต่สีเขียวก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เกมกีฬาวิบากทั้งสองทีมอึดกันจริงๆ กองเชียร์เวียสุกลวัฒน์และมินพิชยาแรงดีไม่มีตกร้องเพลงเชียร์ตลอดการแข่งขันค่ะ
กองเชียร์ของเราสนุกมากแล้วก็คึกคืนมากเลยค่ะทำให้ตอนนี้ทีมของเราชนะไปสองเกมเรียบร้อยแล้ว
หากันมาก
สุดยอดก็คือแบบ สนุกอะ
เป็นเกมกีฬาเด็กๆ แต่ว่าแบบมันแฝงด้วยความสนุกแบบสุดยอดจริงๆ
เหนื่อยมากเหนื่อย